เด้อพี่น้องเด้อมาป่านใดรู้อายสิขอแล้วอายสิแต่งแค่ตาเล็กๆน้องตะแคงได้แต่ตามอ่อนหันมาอายเมื่อได้เมียเสียบอนบอนเรียงสลอนโอ้ยโอฟังโอเคนะอายเอ้ยเอ้ยอย่าลายอย่าให้ขาโดนขอสิ้นปอนสักครั้งกันนะแล้วอยากกอดอายสุขใจที่น้องมีรอทุกคืนอน้องที่น้องนั้นก็แต่หมอนน้องที่น้องนั้นก็แต่หมอนน้องที่น้านั้นก็แต่หมอน ลงและค่ะผลงานเพลงนี้เป็นงานเพลงสุดท้ายนะคะพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้เราเลทให้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ขออภัยด้วยถ้าเลทได้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะพ่อขออภัยหลายๆยกมือขึ้นไปไปบ่อยากไกลจากหนาเวลานั่นฝันมาลัยบ่อยากไกลจากมือเต่าเวลานั่นฝันทวนมาเด้อพี่น้องเด้อขออภัยหลายๆขออภัยหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าอายลาก่อนลา
ลาก่อนลา
ก่อน ลาก่อน
ก่อน
บ่นานดอกบางอ่อนอายสิย้อนกลับคืนมา อายหากเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจ
สู้ตายแต่ว่าผู้สาวแม่
ยังอยู่ดอกนะ
แม่น้องมิวสิก
ขวัญใจของน้องบางนะจะได้โสดกาเลยนะคนดี
ปะโท
คำมันสัญญาบ่ลืมดอกนะ
มาลืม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 
ได้แล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับ
ลาแล้ว
พาพี่น้องไปเบิ้ง เวทีเครื่องเสียงเพิ่น
ร้อยวันพันปีไม่ลืม
เล่นย่ามมาขึ้นนะครับผม
พอได้
200 เมตรครับนี่
ให้น้องแนมเบิ่งแนมเบิ่งแนม น้อยให้ อยาก จังสันล่ะ ถ้าจะเดี๋ยวมาผู้สาวสละ
เป็นงานนะครับผม มีพิซซ่าผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ้ายจำผมได้บ่
เปลี่ยนไป มีแต่
อยู่บ้านโคกกลางเขาพอกันตอนที่ผมบวชแหม
อยู่บ้านโคกกลาง
งานไอ้กิ๊กอะนะที่พ่อกันกับไอ้โจ้พิพัฒน์นะ
อ๋ออยู่ชื่นชมน่ะ
แม่นครับไปอีกเมื่อไหร่ก็ยืนยงครับ
อ๋อครับ ชื่นชมวันที่22
อืมครับ
บุญบั้งไฟชื่นชม
อ๋อครับครับพ่อกันครับไอ้ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ
ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขับขี่ปลอดภัยขี่มอเตอร์ไซค์กับสมองหมวกกันน็อก
สวัสดี หมอลำซิ่งยามมื้อคืนนี้ครับพี่น้อง
อย่างอนามัยโชคดีไม่ใช่ขอให้เมียใหญ่แคล้วคลาดจากเมียน้อยสุขสุขคนวันที่ 18 นะครับผมเจอกับโรบินสันหลังโรบินสันร้อยเอ็ดนะครับทีมงานศิลปินอีสานพบกับผมลำเพลินศิลป์นะครับผมว่ากันไหมพี่น้องครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาของการทุกคนขอบคุณและสวัสดีครับ
มิกซาวเสลภูมิครับ เป็นเล่นต่อยามมื้อคืน หมอลำซิ่ง ที่ใหญ่เลยล่ะพี่น้อง
จบแล้วคุณเจ้าเราบอก เดี๋ยวรอเครื่องรอเครื่องก่อน
มิกซาวเสลภูมิ
งานหลายเนาะครับอ้ายเนาะ
มันก็พอได้ไปครับหม้องที่เพิ่นให้เล่นก็ได้ไปหม้องเพิ่นบ่ให้เล่นก็ได้เลื่อนออกไปเรื่อยๆเอา
ครับผม เอาเจิมน้ำน้องกัน
ฮะ
เอาน้ำนะครับ
มาขวดเท่าใดซั่นมา
บ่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 น้องบ่
ฮะ เอาไป เอาไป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 
FC FC จาก FC ไม่จาก FC จาก FC จาก
อ๋อ มี FC พร้อม
FC
โอ้ฝากกดติดตามอั่นช่องยูทูบโหน่งวิชิตชัย Channel กดไปช่องยูทูบบ่
กดตลอดครับผม ครับเอามากดตลอดครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ครับผมครับผมครับครับงานหลายๆเด้ออ้ายเด้อครับผม
อืมครับเพิ่นให้น้ำโออิชิกินครับนี่
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
มาหน่อยมาน้ำ
อ้อ โอ้ โอ้ FC ได้ฮอดโออิชิพี่น้อง ไปเบิ่งทางพู้นเขาเก็บของไปน้อ ทางพู้นเขากำลังเก็บของ ร้านค้าก็เริ่มเข้าไปตั้งแล้วครับพี่น้อง กำลังเก็บของทีมดนตรีเฮา เป็นไงครับผม Thank you teacher. See you again tomorrow. Goodbye.
Yeah.
ผมเขาเรียนอังกฤษด้วยนี่เขาเรียนอังกฤษด้วยนี่
Thank you.
<laughs> โอเคครับพี่น้องครับผมเก็บของกลับบ้านนะครับ
See you again next time.
เจอกันมื้ออื่นอยู่ที่ มื้ออื่นเขาเล่นที่ไสเหรอ ฮะ เออมื้ออื่นย่างตลาดครับผมเจอกันย่างตลาดมื้ออื่นครับผม สวัสดีครับ